สวัสดีมิตรรักแฟนแมวหนูทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครแมวหนึ่งตัวนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นแมวคาวบอยสุดจี๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟนนะครับผม นี่เลยนะฮะตัวนี้เลยคาวบอยทอมนะฮะ ซึ่งความสามารถเขาจะมีปล่อยวัวกระทิงแล้วใช้โซ่แส้นะครับโซ่แส้ <laughs> ซึ่ง บอกได้เลยว่าค่อนข้าง ใช้ได้ครับค่อนข้างใช้ได้ ไปดูกันเลยครับผมแม่กดตั้งนานสุดท้ายก็ค่าความชำนาญไม่พอนะครับ ไปเพิ่มความชำนาญกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเป็นเจ้าแมวคาวบอยทอมนะครับ มาเล่นให้ดูกันนะครับว่ามันประมาณไหนมันเป็นยังไง skill มันทำอะไรได้บ้างนะฮะ ซึ่งในโหมดการสอนในโหมดตอนเลือกก็จะมีการสอนตัวละครแต่ละตัวอยู่เช่นกันนะครับลองดูอยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ทีแรกผมก็จะซื้อตัวแพงไอตัวแมวเด็กๆที่มันแยกร่างได้นะครับเก็บจะถึงละ ไปเจอ จัดอันดับเจอแมวตัวเนี้ย เจอคาวบอยตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับ เจอจริงๆหัวร้อนเลยครับทุกคน <laughs> อ่ะเกมนี้เกมไวครับทุกคนพร้อมใจกันกด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะประมาณไหนบ้าง แพ้ชนะช่างมันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูหลักๆก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับว่าถูกใจไหมเพราะว่าตัวนี้มันราคาอยู่ประมาณ 7,000 กว่าๆเหรียญทองเองนะครับเก็บไม่ยากนะฮะ เก็บไม่ยากนะครับไอตัวแพงสุดนั่นอยู่ที่ 9,900 นะครับมันมีท่าแยกร่าง ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ มีท่าแยกร่างกับท่า ฟองลูกโป่งครับ มา โหมดคลาสสิกของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมเกิดที่ห้องรับแขกเลยนะครับผมวางเลยนะครับ รีบวางครับรีบวางแล้วหยิบอันอื่นได้เร็วๆนะครับเอาเหยียบเองโอ้โหสมองนี่ผมเหยียบเองบ่อยมากเลยนะครับทุกคน วางเพื่ออะไรวางแล้วก็เหยียบเอง นี่มันก็ นิดเดียวมันก็โดนแล้วนะครับ นิดเดียวมันก็โดนแล้วนะทุกคน นะครับปล่อยกระทิงท่าแรกนะครับ ก็วิ่งไปกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งไปเรื่อย เอาทำไมมันไม่ลงมา
A mouse is on site.
โอเคนะครับ ก็ประมาณหนึ่งได้ ท่านี้มา แล้วก็ถ้าวัวมาแล้วนะครับ ก็พอเพียงพอแล้วครับในการเริ่มต้น ตัวนี้ออกมาช้าจัง มีไหม ไม่มีไปครับ มีไหม ไม่มีไปครับ อ้าว มีครับ มึนครับ มึนด้วยพิษรัก แรงแส้ของเรานะครับ เราก็ยัง โอ้ย เกินไป เขามารับประทานต่อเรา <laughs> โอ้ย หิวจัด เฮ้ย คนนี้มีปืน ตัวนี้มีปืนด้วยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาคอมโบยังไงนะฮะ
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้ โหดมากเลยนะครับ โหดมากเลยนะครับ แต่ดันมาเจอเจ้าหมา ดันมาเจอเจ้าหมานะครับ
The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยวผมใส่การ์ดบัตรความรู้ไว้นะครับ มันทำให้วิ่งเร็ว นั่น เจ้ากล่องนี้นี่
The mice have pushed one wedge of cheese through.
ไม่เฝ้าแล้วกันนะครับ เพื่อความสนุกสนาน เฮ้ย มันลากไอ้นี่ไปด้วย มันลากไอ้นี่ ยังล็อกเลยครับ
Mouse has been dispatched.
อ้าว เจ้าเหมียวบอกกรรม
The mice have picked up some cheese.
ทำไมผมคอมโบไม่ได้เรื่องเลย ครับ ผมคอมโบไม่ดีเลยเมื่อกี้ แส้คงทำได้แค่เพียงมึนนะครับ แต่ว่าตอนที่ถือชีสอยู่ หนูถือชีสอยู่แล้วใช้แส้ ชีสหล่นทันทีเลยนะครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ้ ไกลมาไกลเกินไปนะครับ ทำให้หนูหลุด เขาก็เก่งนะครับเนี่ย เรายังโชคดีที่ยังไม่ได้เจอหนูที่มันน่ารำคาญมากๆนะครับ ก็เลยพอเล่นง่ายๆหน่อย ว่าเขาอยู่แถวๆนี้ไหม
A mouse has been rescued from the rocket.
ทำไมเขาหลุดได้อะครับ เขาน่าจะมีการ์ดอะไรสักอย่างแน่เลย อ๋อ <laughs> แหม อยู่นี่นี่เอง ไอเราก็หาไปเถอะ แสบจริงๆนะทุกคน <laughs> หนู เอ้า หนูหายตัวได้ก็แสบนะฮะ ไว้ก่อนครับ เอาเขาไปขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ก่อน เขาจะได้ไม่เหงา ผมลองปล่อยวัวไปตรงนี้ กระทิง กระทิง เอ๊ะ ตัวอยู่ไหน ทำไมเขาไม่มาช่วย หลังๆผมเจอคนออกเกมบ่อยเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าไง โยนเกมเหรอครับ เกมนี้ หลัง
A mouse has been rescued from the rocket.
ๆ อ๋อ ไม่ได้โยนนะ ไม่ได้โยน ขออภัยนะครับ
The mice have picked up some cheese.
โอ้ย เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ อ้าว เฮ้ย <laughs>
The mice have picked up some cheese.
ก็เป็นอะไรที่กวนใจนะฮะ <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันตบแล้วมันก็หลุดง่ายเหมือนกันนะ
A mouse has been dispatched.
ก็น่าจะมึนๆนะครับ
The mice have picked up some cheese.
<laughs> ทำตีไม่โดน
The mice have picked up some cheese.
กูดาวโคตรไวเลยครับ อัพแล้วกูดาวไวมาก
The mice have picked up some cheese.
เอา กับดักใครวะ อย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากเลยนะเจ้า เจอรี่
Mouse has been dispatched.
ก็ เพื่อนๆลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่ามันโกงไหมชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับลองดูผมเล่นเป็นแนวทางได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นตัวละครต่างๆนะครับ ตัวละครด้านล่างเนาะ เราสามารถเลือก เราสมมติเราเลือกตัวนี้นะครับจะมีการสอนอยู่ตรงนี้ข้างล่างผมเห็นไหมครับ เนี่ยครับการสอนด้านล่างเนี่ยครับ ก่อนจะซื้อมาทดสอบเล่นก่อนก็ได้นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบ เป็นยังไงเดี๋ยวมันมีสอนไว้ทุกตัวเลยครับแต่ว่า เขาสอนไม่ได้เยอะนะครับเขาแค่สอนบอก skill เฉยๆนะฮะ เนี่ยครับนี่ตอนแรกผมจะเอาตัวนี้ ท็อปซี่ ก็มาเจอคาวบอยก็เลยมา เอาคาวบอย <laughs> คาวบอย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะครับ สวัสดีครับแฟนๆทอมแอนเจอรี่ <laughs> บ๊ายบาย